ข่าวดีบัตรคนจนพรุ่งนี้มีเงินเข้า สามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้ เงินอะไรฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะที่ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ 22 มิถุนายน 2564 ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนก็จะมีเงินเข้าบัตรให้นะคะ โดยเงินส่วนนี้นะคะก็จะได้รับเฉพาะคนกลุ่มนี้เท่านั้นนะคะ จะไม่ได้รับทุกคนนะคะ และก็เงินส่วนนี้นะคะ ก็สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดได้ด้วยนะคะ ส่วนจะเป็นเงินอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพร้อม ๆ กันเลยนะคะ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ในวันพรุ่งนี้วันที่ 22 มิถุนายน 2564 ก็จะได้รับเงินเบี้ยความพิการเพิ่มเติมจำนวน 200 บาทต่อเดือนนะคะ ซึ่งเงินส่วนนี้นะคะก็จะได้รับเฉพาะผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป และก็มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ โดยทางรัฐบาลนะคะได้ทำการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารจำนวน 800 บาท ให้กับคนพิการแล้วตั้งแต่เมื่อวันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ และในวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ 22 มิถุนายน 2564 ก็จะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติมอีก 200 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ ส่วนผู้พิการที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ก็จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีธนาคารจำนวน 1,000 บาทต่อเดือนนะคะ ส่วนผู้พิการที่มีอายุมากกว่า 18 ปี และก็ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็จะได้รับเงินเบี้ยความพิการเท่าเดิมนะคะ ก็คือจำนวน 800 บาทต่อเดือนนะคะ ก็จะไม่ได้รับ 200 บาทในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เพราะว่าไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ จะได้รับเฉพาะผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนเท่านั้นนะคะ นี่นะคะก็คือข่าวดีนะคะ ที่ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ 22 มิถุนายน 2564 ผู้พิการที่มีบัตรคนจน ก็จะได้รับเงินเบี้ยความพิการเพิ่มเติมอีก 200 บาทนะคะ และก็สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ